สวัสดีครับ Manop DIY ครับผม ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ทีนี้คลิปนี้ผมจะมาทำการพ่นสีโครงให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าวิธีการพ่นสีโครงเนี่ยพ่นแบบไหนยังไง แล้วก็ มีเทคนิคในการพ่นยังไงบ้างครับ ก็จริงๆมันก็ไม่มีเทคนิคอะไรมากนะครับ ก็มีแค่สีรองพื้นก่อเหล็กแล้วก็ สีจริงครับ สีจริงผมใช้เป็นสีบอลนะ ไปโอเคเดี๋ยวไปดูกันเพื่อน ตัวชิ้นงานนี้ผมลอกสีออกหมดแล้วนะครับ ลอกสีแล้วก็ลูบกระดาษทราย ลูบกระดาษทรายแบบ พอให้ผิวงานมันหยาบๆหน่อยนะครับ สิ่งที่ต้องเน้นก็คือแถวเนี้ยโครงแถวเนี้ย โครงตรงไหนที่ที่ ว่ามันจะโชว์ว่ามันจะเห็นนะครับ เราก็เน้นไป ส่วนด้านในอะไรพวกเนี้ยก็ไม่ต้องเน้นมากก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยาก ให้งานออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ ขัดให้หมดออกให้หมดเลยครับ ส่วนผมก็ประมาณนี้ นี่ครับ ก็ คลิปที่แล้วผมลอกสีด้วยน้ำยาลอกสีตัวนี้นะครับ ซีออฟ หาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับ อันนี้ออกดีแนะนำเลยตัวนี้ ทาปุ๊บออกปั๊บแต่พยายามอย่าให้โดนผิวหนังนะครับ แสบมาก ก็สีรองพื้นผมจะใช้เป็นสีเทานะครับ ของยี่ห้อวินกระป๋องห้าสิบบาท รอบแรกก็พ่นไปบางๆก่อนนะครับ พยายามพ่นจากซอกด้านในก่อนนะครับ เวลาเราพ่น จากด้าน ในก่อนนี่มันจะง่ายต่อการพ่นนะครับ เพราะว่า เราจะไม่ไปโดนสีด้านนอกที่เราพ่นโดนไว้ครับ ก็พยายามเก็บตามซอกเล็กๆน้อยๆออกมาก่อน คือที่ถ่ายทำนี่ผมถ่ายบน ระเบียงชั้นบนนะครับ เพราะว่า โดย ตอนนี้โดนกักตัวอยู่นะครับ พอดีติดโควิด ก็เลย ต้องได้ทำข้างบนบ้านครับ แสงอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำกับ กลางแจ้งนะครับ ก็เลือกพ่นตามซอกตามข้างในก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาสาดทีเดียวข้างนอกอีกทีหนึ่ง พ่นบนชั้นสองนะครับ มันลมมันจะออกจะมีแรง ลมพัดแรงหน่อย ต้องผมต้องพ่นสเปรย์จ่อๆหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่เทคนิคบางคนนะครับ บางคนก็พ่น อ่าห่าง บางคนก็พ่นใกล้ๆ ส่วนตัวผมชอบพ่นใกล้ๆ แต่ เราใช้สไลด์สีเร็วๆครับ จะมันจะไม่เยิ้ม แล้วก็ สีที่ติดกับตัวชิ้นงานมันจะฉ่ำด้วยครับ นี่รอบแรกนะครับ ก็พ่นประมาณนี้ก่อนรอบแรกก็พยายามพ่นให้ทั่วๆไปก่อนครับ แต่ไม่ยังไม่ต้องพ่นหนามากก็ได้ครับ ตามซอกตามอะไรที่มันมองไม่เห็นผมจะไม่เน้นนะครับ ผมจะแบบขัดไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ จะมาเน้นตามพวกอย่างนี้ครับ ครับ หลังจากเราพ่นรองพื้นเสร็จสองรอบแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำมาเตรียม พ่นสีจริงแล้วนะครับ นี่รองพื้นเสร็จนะครับ รอแห้งสิบนาที แล้วผมก็จะมาทำการพ่นสีจริงนะครับ ก็ดูตามซอกชิ้นงานก่อนพ่นสีจริงครับ ว่าเราพ่นรองพื้นทั่วไหม สังเกตดูนะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้สีจริง เป็นสีของไพแล็กนะครับ สองสามสอง บี นะครับ เป็นสี silver หรือสีเงิน ล้วนเลย ไม่ใช่บอลเงินนะ ก็เป็น silver เลยครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าพ่นแล้วมันจะออกมาเป็นสีแบบไหนครับ ไม่เคยใช้สีเงินพ่นเลย การพ่นสีจริงนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนกับเราพ่นสีรองพื้นนี่นะครับ ก็เก็บจากด้านในออกมาก่อนนะครับ พยายามเก็บซอกด้านในออกมาให้หมดก่อนนะครับ สีจริงผมก็จะพ่นประมาณสองรอบนะครับ รอบแรกนี่ก็จะสาดพอประมาณ แล้วรอบสองก็จะหนาเลยครับ ก็พยายามพ่นไปเขย่าไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้สีแตกตัวดีนะครับ พ่นก็พยายามกด แช่ไว้เลยครับ แล้วก็สไลด์ยาวๆ ไวๆครับ มันจะไม่เยิ้มแล้วก็สีมันจะสม่ำเสมอดีกว่าที่เราจะมากดฟึดฟึดฟึดนะครับ กดหัวคาไว้เลยครับ แล้วก็ลากยาวๆเลยครับ ตัวเนื้อสีมันก็จะสม่ำเสมอกันดีเนาะ อันนี้เป็นเทคนิคของผมนะครับ ก็พ่นไปสังเกตไปนะครับว่าเราพ่นทั่วหรือยัง ด้านในเราเก็บหมดหรือยัง ก็พยายามเก็บให้หมดในรอบแรกเลยครับ รอบสองก็จะง่ายหน่อยครับ รอบสองเราจะไม่ต้องเก็บเยอะนะครับ รอบแรกผ่านไปครับ ก็รอสิบนาทีครับ เดี๋ยวมาต่อในรอบสอง อันนี้คือรอบแรกของผมเลยนะครับ มันก็ จะออกแบบ เข้มๆหน่อย เพราะว่าผม รอบแรกผมเน้นไปเลย แต่ไม่เยิ้มนะครับ ดูสีจะดูฉ่ำถ้าเราจี้กระป๋องใกล้ๆครับ นี่เป็นสวิงอาร์มที่พ่นเสร็จแล้ว นี่ครับ ด้านสว่างจะเห็นชัดกว่า จะเห็นความเงาของเนื้อสีนะครับ ที่เราพ่นมา มาดูรอบสองกันต่อเลยนะครับ รอบสองทีนี้ผมจะตั้งโครงขึ้นนะครับ เหมือนจับโครงตั้งขึ้น เราจะได้พ่น เอ่อ ใต้โครงได้ครับ จากรอบ รอบแรกที่เราพ่นใต้โครงไม่ได้ รอบนี้ผมจะตั้งขึ้นแล้วก็จะพ่นใต้โครงให้ทั่วครับ เนี่ยครับ จับตั้งขึ้นหาเชือกหาอะไรมาแขวนไว้ก็ได้ครับ ถ้าเราทำวิธีนี้มันจะพ่นได้ทั่วชิ้นงานเลยทีเนี้ย เราก็จะเห็นมุมที่เราพ่นไม่ ไม่ ไม่ถึงด้วยครับ จะสังเกตเห็นว่ารอบสองก็จะเนียนขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่ารอบแรกผมโปรยไว้ ไว้หนาหน่อย แต่ก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับเพื่อน ถ้าใครกลัวเยิ้มก็บางๆก่อนก็ได้ครับ สังเกตกระป๋องสีกับชิ้นงานที่ผมพ่นนะครับ ผมจะจี้ห่างประมาณ ไม่เกินสิบเซนนะครับ จะใช้กระป๋องจี้ไปเลย แล้วก็ใช้ เอ่อ สไลด์มือเร็วๆ มันจะได้ไม่เยิ้มครับ แต่จะได้ความฉ่ำของสีมา เนี่ยครับ มันจะเห็นแสงสะท้อนของสีเลยนะ คือพ่นให้มันเปียกอะครับ มันก็จะฉ่ำ นี่ครับ ดู เนื้อสีมันก็จะเสมอกันด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับในการพ่นรอบสอง เดี๋ยวรอให้แห้ง สักสิบนาทีครับ แล้วก็จะมา พ่นด้วยแลกเกอร์ต่อครับ ต่อไปก็จะเป็นการ พ่นแลกเกอร์นะครับ แลกเกอร์ที่ใช้ก็เป็นไพแลกเหมือนกันนะครับ สองสามศูนย์ รหัสของเขา เอ่อ ตัวแลกเกอร์นี้ผมจะพ่นประมาณสองรอบนะครับ ส่วน เพื่อนๆจะพ่นมากกว่านี้ก็ได้หรือน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่ผมจะพ่นแค่ประมาณสองรอบพอ ผมจะเน้น แค่ภายนอกนะครับ สำหรับแลกเกอร์ เอ่อ ซอกด้านในจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับ ก็เหมือนกันครับ เหมือน เหมือนขั้นตอนการพ่นสีทั่วไปครับ พ่นลากยาวๆเหมือนกันครับ ผมจะพ่นเฉพาะที่จำเป็นนะครับ ด้านในก็จะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ครับในการพ่นแลกเกอร์ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เอ่อ ในขั้นตอนการทำสีโครงรถนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ มีรองพื้น มีสีจริง แล้วก็มีแลกเกอร์นะครับ เอ่อ ตามขั้นตอนที่ผมพ่นให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากลองทำนะครับ ก็ ก็แนะนำให้ลองวิธีที่ผมทำให้ดูนะครับ ก็ไม่ ไม่ยากเท่าไหร่ครับ คือทำกันได้ง่ายๆแน่นอน โอเคครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะมาประกอบให้เพื่อนได้ดูครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ